ในดินแดนที่แสงสุริยะของราชันแห่งอาทิตย์สาดประกายทรงพลัง ในห้วงคืนที่ราชินีจันทราโปรยแสงละมุนลงเหนือผืนน้ำ ในอาณาจักรที่เปลวไฟแห่งนักรบอังหารลุกโชน และในโลกที่สายน้ำแห่งพุทธกับปัญญาแห่งปฐพีชโลมทุกชีวิต ยังมีพลังหนึ่งที่โดดเด่นที่สุด งดงามที่สุด อ่อนหวานแต่ทรงอำนาจที่สุด พลังที่ไม่ครอบงำหัวใจใคร แต่ดึงดูดทุกสายตาให้หันมามองโดยไม่รู้ตัว วันนี้ช่อง Faithology จะพาไปรู้จักกับ พลังแห่งผู้เกิดวันศุกร์ ผู้ถือครองเลข 6 เลขแห่งความรัก ความสุข ความงาม ความสุนทรียะ และแรงดึงดูดลึกลับ เป็นพลังเดียวที่ไม่ได้สร้างสมดุลด้วยกำลัง แต่สร้างด้วยเสน่ห์ที่กำเนิดขึ้นเองตามธรรมชาติ เมื่อม่านหมอกสีมุกค่อยๆ แยกออก ปรากฏผืนน้ำสีฟ้าอ่อนทอดยาวราวกับทะเลอัญมณี เกลียวคลื่นสะท้อนประกายทองสว่างอ่อนๆ เหมือนลมหายใจของเทพวีนัสกำลังเต้นระริกอยู่บนผิวน้ำ วิมานทิพย์ลอยเหนือคลื่นสูงขึ้นทีละน้อย สร้างจากเปลือกมุกชั้นสูง หยุดแสงฟ้าใส และทองคำแห่งสวรรค์ ราวกับทั้งสวรรค์กำลังสร้างสถานที่เพียงหนึ่งเดียว เพื่อรองรับผู้ปกครองพลังแห่งเสน่ห์นี้โดยเฉพาะ และจากกลางวิมานนั้น ร่างของสตรีผู้สูงศักดิ์ค่อยๆ ปรากฏขึ้นอย่างสง่างาม เธอคือ ราชินีแห่งวิมานรัก Empress of Venusian Grace ผู้ครองวังสีน้ำฟ้าทองที่ส่องประกายราวกับท้องทะเลยามรุ่งอรุณ ผมของเธอยาวสลวยดั่งสายไหมมุก ดวงตาของเธอส่องแสงนุ่มลึกเหมือนไข่มุกจากห้วงเวหา ผิวของเธอเปล่งประกายจนคล้ายแสงสว่างเบาๆ ที่เกิดจากดวงดาวทั้งหมดรวมตัวกันเพียงเพื่อเธอ ทุกก้าวที่เธอก้าวลงบนผืนน้ำ พื้นน้ำจะเปิดออกเป็นดอกมุกรองรับเท้าของเธอ เหมือนทั้งจักรวาลพากันโค้งคำนับ ต่อผู้ครอบครองพลังความงามเหนือกาลเวลา เธอมองมายังเราพร้อมรอยยิ้มอบอุ่นละมุน รอยยิ้มที่เหมือนทำให้โลกทั้งใบช้าลง เหลือเพียงเสียงหัวใจเต้นของเราและเสียงคลื่นแผ่วเบา และในที่สุด เธอกล่าวว่า ผู้ที่เกิดในวันศุกร์จักรวาลไม่ได้ประทานความงามให้เจ้าเพื่อโอ้อวด แต่เพื่อเยียวยา เพื่อปลอบประโลม และเพื่อเติมเต็มความอ่อนโยนให้โลกใบนี้ เสน่ห์ที่เกิดขึ้นโดยธรรมชาติ ผู้เกิดวันศุกร์มีรัศมีแห่งวีนัสติดตัวตั้งแต่กำเนิด ไม่ว่าพวกเขาจะไปที่ไหน ผู้คนจะหันมามองโดยไม่รู้ตัว ไม่ใช่เพราะหน้าตาเพียงอย่างเดียว แต่เพราะพลังแห่งความน่าดึงดูดที่ยากอธิบาย รัศมีนี้เป็นเหมือนเกราะแห่งความงาม ที่ห่อหุ้มพวกเขาไว้ในทุกอากัปกิริยา ตั้งแต่เสียงหัวเราะ รอยยิ้ม ไปจนถึงวิธีแต่งตัวอย่างมีรสนิยมที่พวกเขาทำโดยสัญชาตญาณ ราชินีแห่งวิมานรักยกมือขึ้น ละอองมุกสีฟ้าโปรยออกราวกับดอกไม้ลอยน้ำ เธอกล่าวว่า ผู้เกิดวันนี้มีสายตาเห็นความงามที่คนอื่นมองข้าม พวกเขารู้ว่าจะทำให้โลกดูดีขึ้นอย่างไร ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้า ดนตรี กลิ่นหอม แสงไฟ หรือสีสันรอบตัว สิ่งเล็กๆ ที่คนอื่นไม่ใส่ใจ คือแรงบันดาลใจของพวกเขา เพราะหัวใจของคนวันศุกร์เต้นตามเสียงของความสุข และความงามในแบบที่อ่อนหวานและมีชีวิตชีวา ภาพสะท้อนบนผืนน้ำเผยให้เห็นนิสัยต่างๆ ของผู้เกิดวันศุกร์ พวกเขารักสนุก รักเสียงหัวเราะ รักการถ่ายรูป รักการท่องเที่ยว รักการสรรสร้างบรรยากาศดีๆ ให้ตัวเอง และใครก็ตามที่อยู่ใกล้ ไม่ว่าจะเป็นห้องที่มีกลิ่นเทียนหอม คาเฟ่สวยๆ ดอกไม้ที่เข้ากับแสงแดด หรือเพลงเพราะๆระหว่างการทำงาน พวกเขาทำให้ชีวิตมีความสุขโดยไม่ต้องพยายาม แต่ภาพก็เผยให้เห็นข้อเสียอย่างอ่อนโยนเช่นกัน พวกเขาใช้เงินเก่ง เพราะของสวยงามทำให้หัวใจพองโต พวกเขาเลือกของด้วยความรู้สึกดีมากกว่าเหตุผล และมักเผยให้รางวัลตัวเองบ่อยเกินไป แต่โชคดีที่จักรวาลสร้างสมดุลไว้แล้ว เพราะผู้วันศุกร์หาเงินเก่งไม่แพ้กัน พวกเขาดึงดูดโอกาสดีๆ ได้ง่าย ได้งานง่าย ได้คนช่วยเหลือง่าย พลังวีนัสทำให้พวกเขาเป็นที่รักโดยธรรมชาติ ความรักของผู้เกิดวันศุกร์ ราชินีแห่งวิมานรักพาเราเข้าสู่ห้องโถงที่ผนังทำจากมุกทั้งผืน เมื่อเธอแตะปลายนิ้ว ผนังก็แปรเปลี่ยนเป็นภาพความรักของคนวันศุกร์ ภาพแรกคือคนวันศุกร์มอบดอกไม้ให้คนรักโดยไม่ต้องรอวาระพิเศษ ภาพต่อมาคือพวกเขาจัดห้อง ดูแลบ้าน ทำอาหารให้คนรักด้วยรอยยิ้มที่ไม่ต้องแซง ภาพสุดท้ายคือพวกเขาคอยห่วงใยคนรักในทุกเรื่อง เล็กหรือใหญ่ จนดูเหมือนใส่ใจเกินไปในสายตาคนอื่น ราชินีแห่งวิมานรักกล่าวเบาๆ ความรักของผู้เกิดวันศุกร์คือความรักที่สวยที่สุด แต่ก็เจ็บที่สุดได้เช่นกัน เพราะเมื่อหัวใจละเอียดอ่อน ก็หวั่นไหวง่าย คิดมากง่าย และหึงง่าย แต่ทั้งหมดนั้นเกิดจากความรักที่ซื่อตรงทั้งสิ้น งานและเส้นทางชีวิต เมื่อราชินีพาเราเข้าสู่สวนแห่งสุนทรียะ ต้นไม้ทุกต้นมีประกายคล้ายไข่มุกเล็กๆ เกาะตามไหล ที่นี่คือสวนของพรสวรรค์วันศุกร์ งานที่เหมาะกับพวกเขาคือ ศิลปิน ดีไซเนอร์ นักแสดง งานแฟชั่น งานบริการ งานขาย งานประชาสัมพันธ์ ธุรกิจที่ต้องพบปะผู้คนทุกชนิด ผู้วันศุกร์มีพลังดึงดูดคน พูดเก่ง ยิ้มเก่ง สร้างบรรยากาศให้ทุกห้องดูดีขึ้นเพียงแค่พวกเขาก้าวเข้าไป เรื่องสุขภาพ แสงมุกค่อยๆ รวมตัวเป็นภาพอวัยวะบางส่วนขึ้นกลางอากาศ ราชินีแห่งวิมานรักเตือนด้วยน้ำเสียงนุ่ม แต่มีพลังแฝงอยู่ในถ้อยคำ ลูกหลานวีนัสทั้งหลาย เจ้าต้องระวังผิวหนัง ภูมิแพ้ และการติดเชื้อที่เกิดง่ายกว่าวันอื่น ส่วนผู้หญิง มดลูกและช่องท้องคือจุดอ่อนตามกำเนิด อย่าลืมตรวจเช็คเป็นประจำ คลื่นน้ำใต้เท้าเธอสงบนิ่งราวกับย้ำเตือนถึงความสำคัญของการดูแลตัวเองอย่างอ่อนโยน เหมือนที่พวกเขาดูแลคนอื่นเสมอมา คำอวยพรจากราชินีแห่งวิมานรัก ในฉากสุดท้าย ราชินีแห่งวิมานรักยืนบนยอดคลื่นสีฟ้าอ่อน ลมอ่อนพัดให้ชุดลางของเธอโบกไหว ประกายผ้ามุกสะท้อนแสงจนทั้งฟ้ากำลังส่องทางให้เธอ เธอกล่าวว่า ผู้ที่เกิดในวันศุกร์คือผู้ถือกำเนิดจากรอยยิ้มของดาววีนัส เจ้าถูกสร้างมาเพื่อกระจายความงาม เพื่อปลอบโยนโลก และเพื่อให้ชีวิตนี้มีรสชาติอ่อนหวานขึ้น จงใช้เสน่ห์อย่างมีสติ อย่าให้ความรักกลายเป็นพันธนาการ อย่าให้ความคาดหวังทำร้ายหัวใจตนเอง เมื่อเจ้ารักอย่างสมดุล จักรวาลจะตอบแทนเจ้าด้วยรักที่งดงามกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา ภาพของเธอค่อยๆละลายไปในละอองมุก จนทั่วทั้งอาณาจักรกลายเป็นแสงฟ้าทองอ่อนเบา เหมือนการโบยเวียนของแสงรักจากวีนัส ส่งตรงถึงหัวใจของผู้เกิดวันศุกร์ทุกคนในจักรวาล นี่คือพลังของวันศุกร์ พลังของเลข 6 พลังแห่งวีนัสผู้ครองความรักและเสน่ห์เหนือสรรพสิ่ง และนี่คือคำทำนายจากราชินีแห่งวิมานรัก ผู้ปกครองความงามในจักรวาลตัวเลข กดติดตามช่อง Faithology แล้วคุณจะไม่พลาดการค้นหาความลับจักรวาลไปด้วยกัน